วันนี้สบายออนทัวร์นะครับพาท่านมาชมบรรยากาศ ตลาดนัดวันอังคารที่ตัวอำเภอวังโป่งนะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอวังโป่งนะครับเพราะว่ามี วันอังคารวันเดียวนะครับในหนึ่งอาทิตย์มีวันอังคารวันเดียวแล้วก็พ่อค้าแม่ขายเนี่ยโหเยอะมากๆ ตอนนี้ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้านะครับแล้วอีกหนึ่งแถวก็จะเป็น พวกผักอะไรต่างๆนะครับไปประกอบอาหาร ก็มีหลายอย่างให้เลือกนะครับก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อกันได้นะครับแต่ละคนนะครับวันนี้คือใจจดใจจ่อที่จะต้องมาที่ วันอังคารของวังโป่งนะครับเพราะว่ามีตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในเขตของอำเภอวังโป่งนี้นะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับของกิน ที่ค่อนข้างจะหายากนิดหนึ่งจะไม่มีโดยทั่วๆไปนะครับคือเมี่ยงคำนะครับ โอ้อร่อย เมี่ยงคำนะถ้าขาดใบชะพูผมว่าไม่ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ส่วนประกอบก็จะมี น้ำเชื่อมน้ำตาลเชื่อมใช่ไหม
จ้ะ
มีถั่วลิสง อันนี้คือมะพร้าวมะพร้าวนี่เป็นมะพร้าวที่
มะพร้าวแก่
อ๋อแก่จริงๆเลยเหรอ
จ้ะ
อ๋อ มะพร้าวแก่จริงๆนะครับมาคั่ว พร้อมด้วยมะนาว
ขิง
หอม ขิง
30จ้า
พริกก็มีครบเลยนะครับมีโอ้ทั้งหวานทั้งเผ็ดทั้งมัน ทั้งหอมนะครับ
เต็มทุ่งเลย
มีขนมหม้อแกงด้วยนะครับ
30 บาทจ้าอย่างนี้15
เพชรบูรณ์นะครับที่ขึ้นชื่อที่สุดเป็นสัญลักษณ์เลยนะครับคือมะขามนะครับมะขามหวาน ตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วนะครับ แม่ค้าโลเท่าไหร่ แม่ค้าโลเท่าไหร่ครับ
80 บาทจ้า
80 บาทโอ้80 บาท
สีชมพู
ชมพูนะครับสีชมพูถ้าเป็นสีทองก็ ต้องรออีกสักนิดหนึ่งนะครับสีทองเดี๋ยวก็ออกแล้วนะครับ แต่ที่มองเห็นนะครับคนที่ชอบเสี่ยงโชคก็ด้านนู้นนะครับส่วนที่อยากจะ กินปลาส้มปลาล้าปลาจ่อมอะไรก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับปลาส้ม ปลาค้านี่ทำเองใช่ไหมครับเนี่ยทำเองเหรอ ทำเองอันนี้เป็นปลาอะไรครับเนี่ย โอ้ปลาจีน โอ้น่าอร่อยจังน่าอร่อยน่าอร่อย ไม่มีเพียงเท่านี้นะครับมี หลากหลายนะครับปลาส้มปลาจ่อมผมเรียกถูกไหมแล้วก็มี พริกแกง มากมายปลาร้าก็มีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภายในของตลาดนัดนะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็จะมี อันนี้แบบของที่บ้านเองนะครับ ของที่บ้านที่สวน
เนี่ยมะพร้าว
มี เขานี่เขาเรียกว่ากล้วย
เอาบ่20 บาท
เล็บมือนางนะครับ เล็บมือนาง ถัดมาก็จะเป็นมะขามแช่อิ่มนะครับ มีราคาติดนะครับ30 บาท
เอาอะไรอีก มีมะขาม
คงจะประมาณสักครึ่งโลนะครับ
พริกบ้านเรา
ไม่มีแต่แช่อิ่มนะครับ มีมะขามหวานที่สุกแล้วนะครับอันนี้โลเท่าไหร่เอ่ย
70จ้า
70
แบบแกะก็มี
โอ้แบบแกก็มีโอ้หลายอย่าง
แบบแกะโลละ100ค่ะ
เป็นพันธุ์อะไรเอ่ยโอ้ตะแป๊ะเหรอ
ตะแปะค่ะ ตากแห้งแล้วจ้ะอันนี้จะตากแห้ง
ตะแป๊ะนี่ท่านผู้ชมคือจะมีอีกชื่อหนึ่งคือเขาเรียกว่าประกายทองนะครับ จริงๆเขาเรียกว่าตะแป๊ะ
อันไหนอีก
เปลี่ยนชื่อมาเป็นประกายทอง
20 บาทเหมือนกัน
ก็มีกระชายมีมะพร้าวน้ำหอม
มีมะพร้าวน้ำหอมจากสวน
ขายลูกเท่าไหร่เอ่ย
20 บาทจ้ะ
20 บาท
ถ้าเหมาก็ลดได้ลูกละ15 บาท
อ๋อถ้าเหมาเอาหมดใช่ไหม
ไอ้มี
อ๋อครับครับครับ เอา ผมผ่านมาสักครู่นี้เขาเอาแล้วเหรอ
เอาแล้วค่ะ
โอ้ไม่ทันเลยอ่ะ
ได้ละ
โอ้ไม่ทันเลย ไม่ทันเลยขายดีมากครับ มีอยู่2หวีเรียบร้อย มัวถ่ายคลิปนะครับ แต่จริงๆแล้วผมจ้องไว้ละ โอเค
มัวแต่ถ่ายคลิปใช่ไหมไม่ได้กินเลย
ครับ มัวแต่ถ่ายคลิปแล้วอดกิน <laughs> โอเคครับ จากตรงโน้นนะครับ เรามาตรงนี้ก็จะมีมะกอกนะครับมะกอกนี่คือ
กรอบไข่
มะกอกไข่
เนื้อมันจะเยอะกินอร่อยค่ะ
อันนี้ปลูกเอง หรือว่า
ไม่ได้ปลูก
ธรรมชาติในป่า
ค่ะธรรมชาติจ้ะ
โอ้
ซื้อได้นะพี่ซื้อได้จ้า
ตะกร้าเท่าไหร่เอ่ย
10 บาท
โอ้โห10 บาท เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็มีกระชายมีผักมีมัน มีหัวมัน
จ้ะเลือกกันเลยตามสบาย
อันนี้คือหัวมันเสือ
อ่า
มันมือเสือ
จ้า กินอร่อย
อร่อย
มีแต่ของอร่อยอร่อย
มีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นที่ตลาดนัดวังโป่งนะครับ มีทุกวันอังคาร ของอำเภอวังโป่งครับ มุมนี้ก็ ขายปลานะครับ ปลาสด
เอาเฮ็ดดู
โอ้ลูกค้าเยอะเลยนะครับ ลูกค้าเยอะเลย ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ จากสบายออนทัวร์ สวัสดีครับ